สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาอยู่ที่การ รีวิวหนังสือการ์ตูนนะฮะวันนี้ก็เป็นนำเสนอเรื่องนะครับผู้เฒ่าหุ้มเกราะนะชื่อไทยนะครับชื่อสากลก็คือ ROUJIN Z นะฮะนี่ผมอ่านถูกใช่ไหม ROUJIN ใช่ไหมครับเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงมันเป็นการ์ตูนที่ผมเคยเห็นฉบับที่เป็นฉบับเก่าๆนะผมเคยเห็นมานานแล้วแล้วมันน่าสนใจดีแล้วก็เคยเห็นเรื่องนี้มันเป็นอนิเมะด้วยนะแต่ผมยังไม่เคยดูนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะมันมีอนิเมะด้วยแล้วก็ เรื่องนี้ที่ผมสนใจที่สุดเลยคือมันเป็น เรื่องที่อาจารย์คาซูฮิโร่โอโตโมะนะฮะเป็นคนแต่งนะครับแต่ไม่ได้วาดนะฮะนี่อาจารย์คนที่วาดจะเป็นอีกคนนะจะเป็นอาจารย์ทาอิโอคาดะนะฮะก็คือคาซูฮิโร่โอโตโมะเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรื่องนะเป็นคนแต่งก็คือ คุณโอโตโมะเนี่ยก็คือ โอโตโมะคุณโอโตโมะก็คือเจ้าของผลงานระดับตำนานเลยคืออากิระนั่นเองนะครับเจ้าของมังงะอากิระนะฮะอันนี้ก็เป็นคนแต่งนะฮะผมก็เลยแบบ เรื่องนี้น่าสนใจนะสำหรับผู้เฒ่าหุ้มเกราะนะฮะ เล่มนี้นะเป็นผลงานของสำนักพิมพ์ Line Art Planning Comic นะครับนี่ Line Art Planning ฮะ ก็ เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องย่อๆนะครับมันก็ประมาณว่าเป็นการ์ตูนแนวไซไฟนิดๆนะฮะเล่าถึง ญี่ปุ่นนะในยุคไหนในยุคปัจจุบันยุคอนาคตผมก็ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่ายุคอนาคตแล้วกันนะในเนื้อเรื่องนะครับก็คือประมาณว่า ทางรัฐบาลเนี่ยเขาสร้างเตียงนะเป็นเตียงอัจฉริยะเป็นเตียงหุ่นยนต์ระบบ AI อะไรประมาณนี้สามารถดูแล เอาไว้ดูแลคนแก่นะครับคนแก่ที่แบบผู้เฒ่าเลยที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะก็คือป้อนอาหารให้ยาแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดการขับถ่ายอะไรแบบนี้นะคือ มีครบทุกอย่างนะสำหรับคนแก่คนหนึ่งนะคือ อยู่บนเตียงนี้แล้วคือไม่ต้องเอาคนมา มีพยาบาลหรือญาติๆมาเสียเวลาดูแลเลยนะครับแล้วทีเนี้ยตัว เตียงเนี่ยมันเกิดเหมือนมัน error เนาะมันเกิด error ขึ้นมานะครับแล้วก็เลยแบบเตลิดเปิดเปิงกันไปกลายเป็นเนื้อเรื่องอันวุ่นวายนะของการ์ตูนเรื่องนี้นะแล้วก็ มันมีตัวเอกอีกตัวนึงก็คือที่เขาไม่เห็นด้วยกับการใช้เตียงก็คือตัวละครผู้หญิงนะที่เป็นน้องผู้หญิงนะครับที่เป็นเนี่ยคนนี้ครับ ผมจำชื่อเธอไม่ได้นะฮะคือเป็นตัวละครเอกอีกตัวนะที่คอย ต่อต้านนะครับก็คือไม่เห็นด้วยกับการใช้เตียงอัจฉริยะแล้วก็เขาเป็นพยาบาลนะเป็น เหมือนจะเป็นนักศึกษามั้งนักศึกษาฝึกงานอะไรประมาณนี้แหละดูแลนะดูแลคุณลุงคนนี้นะคุณลุงที่อยู่บนเตียงเนี่ยนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันออกจะเป็นสไตล์แบบ เสียดสีนิดๆนะฮะในเรื่องของ พวกการดูแลคนแก่อะไรของญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยผมสังเกตหลายรอบแล้วว่าเขาจะมีพวกสื่อบันเทิงเขาจะมีการแทรกแบบนี้มาหลายเรื่องแล้วเหมือนปีก่อนหรือปีไหนมันมีหนังที่เกี่ยวกับ คนแก่ของญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ผมเคยอ่านการ์ตูนเก่าๆอยู่เรื่องนะเป็นเรื่องคุจกุเนี่ยเขาก็มีการ พูดถึงไอ้หมู่บ้านที่มันมีแบบว่า เอาคนแก่ที่แบบ ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วคือใกล้ตายแล้วครับไปทิ้งไว้ที่แบบท้ายหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างแล้วก็แบบเอาอาหารไปให้แล้วก็ปล่อยให้แก่ตายหรือแบบเนี้ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่อง ที่แบบว่าของญี่ปุ่นเขาเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่า เขาน่าจะเสียดสีเรื่องนี้ของญี่ปุ่นด้วยสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะแต่ว่า ในเรื่องการ์ตูนนี้มันไม่ออกซีเรียสจริงจังมากนะมันออกเป็นสไตล์แบบ feel good อ่านได้สบายๆนะครับแล้วก็สนุกนะเรื่องนี้สนุกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสั้นนะครับก็คือจบในเล่มนี้นะฮะไม่มีต่อเป็นซีรีส์เรื่องยาวนะครับก็เรามา รีวิวในเรื่องมาแล้วนะครับคร่าวๆนะเราก็มาพูดถึงตัวรูปเล่มบ้างนะฮะ รูปเล่มของผู้เฒ่าหุ้มเกราะเนี่ยจาก Line Art Planning Comic เนี่ยมาใน รูปแบบของเนี่ยรูปเล่มเป็น big book นะฮะเป็น big book แบบนี้นะครับความหนาประมาณนี้นะประมาณ190หน้านะครับ นี่อันนี้เป็นหน้าปกนะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะฮะนี่ปกหน้าปกหลังเลยนะครับก็ดีไซน์มาได้ดูแบบ ดูแบบเหมือนจะมันนะเหมือนจะแบบเป็นการ์ตูนแอคชั่นอะไรแบบนี้นะ ดูแบบครึมๆนะฮะนี่เห็นไหมสีสันก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวหนังสือปกอะไรแบบนี้ไม่มีแบบว่าเป็นแบบนูนๆพิมพ์นูนอะไรขึ้นมาปั๊มนูนอะไรแบบนี้นะก็เป็นเรียบๆนะเป็นกระดาษอาร์ตมัน ด้านสันก็เป็นแบบนี้เลยนะนี่ มีโลโก้ของทางสำนักพิมพ์นะฮะแล้วก็ชื่อไทยชื่ออังกฤษนะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูสวยดีนะเป็นแต่ว่าเหมือนภาพมันดูแบบ มันเบลอๆหรือยังไงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะ นี่ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันเป็นภาพต้นฉบับหรือว่าเขาเอามา ดัดแปลงอะไรยังไงอีกทีนะครับเปิดมาด้านในนะครับตัวปกมี2ชั้นนะครับปกนอกกับปกในเดี๋ยวผมจะแกะปกนอกออกนะฮะ ปกในก็ปกในสวยนะครับปกใน ผมว่าแม่งสวยอ่ะมันอาจจะดูเรียบๆนะผมว่ามันสวยกับปกนอกเนี่ยเป็น แบบนี้เลยนะนี่เป็นสีสัน พื้นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีตัวละครของคุณปู่นะครับที่อยู่บนเตียงหุ่นยนต์อยู่แล้วก็มีตัวนางเอกวิ่งตามนะนี่ เป็นสีเหลืองเนาะผมว่าสวยอ่ะปกแบบเนี้ย นี่อ๋อนี่เป็นเขาดีไซน์เป็นแบบว่าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ เปิดมาด้านในนะก็เป็นหน้าคุณปู่นะครับนี่น้ำตาซึมนะเป็นสีเหลืองแบบนี้ มีหน้าสีมาให้นะครับ นี่คาซิโร่โอโตโมะสตอรี่นะครับ Illustrated ทาอิโอกาดะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านนี้มีผลงานเรื่องอะไรบ้างนะ ก็มีหน้าสีมาให้ครับก็มีให้แค่นี้นะเป็นหน้าสีตรงสารบัญนะกับหน้าเปิด แล้วก็เป็นนี่ครับเป็นลายเส้นนะครับในเรื่องนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาใช้กระดาษอะไรนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้กระดาษอะไรนะครับแต่ว่าเนื้อกระดาษ มันกำลังดีนะผม คิดว่าอาจจะเป็นกระดาษกรีลิตก็ได้นะครับ เนื้อกระดาษมันกำลังดีนะครับก็คือ มันไม่ดูขาวไป ขาวบาดตาไปเวลาที่เรา อ่านใต้ไฟแล้วแบบมันสะท้อนเข้าหน้านะแล้วก็ดูแบบ ไม่เป็นกระดาษอาร์ตกระดาษอาร์ตมันก็ดีนะฮะแต่ว่า มันผมไม่ชอบนี่กระดาษอาร์ตอ่ะมันเงาใช่ไหม บางเรื่องก็ใช้กระดาษอาร์ตนะแล้วบางทีมันเงาแล้วมันแบบเราอ่านแล้วมันสะท้อนแล้วก็น้ำหนักมันเยอะด้วยแต่ตัวเล่มนี้น้ำหนัก ธรรมดานะครับน้ำหนักธรรมดาไม่หนักไม่เบาเกินไปนะฮะ อยู่กลางๆนะระหว่างกระดาษอาร์ตกับไอ้กระดาษของค่ายวิบูลย์กิจวิบูลย์กิจผมบอกเลยว่าเบา เล่มนึงแม่งเบาหวองเลย นี่นะฮะอันนี้เป็นลายเส้นครับตัว มังงะเนี่ยเขา เป็นมังงะยุค 90 นะประมาณยุค 1990 มั้งอ่ะถ้าผมไม่มั่วนะครับเพราะว่าผมเห็นอนิเมะมันอยู่ที่ 1991 ประมาณนั้นแหละ ลายเส้นก็ตามสไตล์นั้นเลยครับผมชอบการ์ตูนลายเส้นยุค 90 เนี่ยเขาวาดมาแบบ คือมันกำลังดีอะ รายละเอียดของภาพแล้วก็ตัวละครหน้าตาตัวละคร มันแบบกำลังดีนะไม่เหมือนแบบสมัยนี้มันจะแบบมันใช้ หลายๆเรื่องมันก็ลายเส้นมันจะคล้ายๆกันเนาะถ้าเกิดคุณอ่านการ์ตูนยุคใหม่ๆนะฮะ มันจะแบบไม่ค่อยมีลายเส้นแบบสไตล์นี้แล้ว นี่ผมชอบนะครับ ผมชอบยุค 90 ยุค 80 เนี่ยชอบลายเส้นตัวละครตัวการ์ตูนมากเลยนะฮะ บอกตรงว่าผมอ่านแล้วผมแบบ นึกถึงแบบการ์ตูนแบบนี้ในสมัยก่อนเลย ก็สนุกนะในเรื่องมันถือว่าสนุกกำลังดีนะครับเป็นการ์ตูน feel good นะครับ ก็เนี่ยจบแล้วนะครับ จบแล้วหนึ่งเล่ม ก็ถือว่าเป็นงานที่ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับ เรื่องผู้เฒ่าหุ้มเกราะนะของค่าย Light Art Planning นะฮะ ผมก็ว่า เล่มนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะครับก็ลองอันนี้ผมสั่งมาจากร้าน ลิโดนะร้านการ์ตูนลิโดนะครับเพื่อนๆลองไปหา มันมีเพจนะเพจของทางร้านครับร้านการ์ตูนลิโด
Your device is disconnected.
เพื่อนๆลองไปหาดูนะฮะเรื่องนี้ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะครับผมว่าเขาน่าจะผลิตออกมาไม่เยอะนะสำหรับสำนักพิมพ์ Light Art Planning ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นรีวิวสั้นๆนะไว้แค่นี้แล้วกันนะก็ขอบคุณครับผมแล้วก็สวัสดีครับ